มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดลพบุรี เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้กับผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่ตำบลเขาสามยอด อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรีครับ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดลพบุรี นำสิ่งของพระราชทานไปมอบให้กับผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่จังหวัดลพบุรี โดยมีนายอำพลอังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานเชิญสิ่งของพระราชทาน มอบให้แก่นายมณียามี ณ บ้านเลขที่ ยี่สิบเก้าทับสิบ ตำบลเขาสามยอด อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรีซึ่งประสบอัคคีภัยได้รับความเสียหายทั้งหลังจำนวนหนึ่งหลังคาเรือน เมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาประมาณ สิบสาม นาฬิกา ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้าน เลขที่ ยี่สิบเก้าทับสิบ ชุมชนที่ แปด ตำบลเขาสามยอด อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ทำให้บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายทั้งหลัง จำนวนหนึ่งหลังคาเรือน มีผู้อาศัยได้รับความเดือดร้อนจำนวนหนึ่งคน ได้แก่นายมณียามี เป็นเจ้าของบ้าน สาเหตุเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร ซึ่งการได้รับสิ่งของพระราชทาน ยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์พระบรมราชูปถัมภกแห่งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นล้นพ้นในโอกาสนี้หน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดลพบุรี อาทิ นางสุวจีสิริปัญโย นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี คณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี ปลัดจังหวัดลพบุรี หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลพบุรี พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลพบุรี นายอำเภอเมืองลพบุรี กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัย ได้มอบเงินและสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค เพื่อช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยด้วย และมีการประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การช่วยเหลือต่อไปครับ
อย่างที่ท่านได้เห็นในประจักษ์ในตอนนี้นะครับ รับทุกงาน ครับกราบขอบคุณท่านผู้ว่าเป็นอย่างสูงครับนะที่ มอบสิ่งของพระราชทาน